Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับใน Easy Excel กับพี่หนึ่ง First One นะครับทำทุกวันมันก็ง่าย วันนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการใช้สูตร Indirect นะครับก็ตอนนี้พี่มีข้อมูลนะครับก็คือจะมียอดขายของแต่ละเดือนอยู่ในแต่ละชีตแบบนี้นะครับอันนี้พี่ยกตัวอย่างมาแค่ 1 ปีนะครับก็คือ 12 ชีตก็ไล่กันไปแบบนี้ครับเสร็จแล้วพี่อยากจะเอาทั้ง 12 ชีตนะครับเอามารวมกันอยู่ในชีต Summary โดยที่ให้มันนะครับบวกข้อมูลให้หน่อยว่าไอ้กดเกลือเนี่ยของเดือนมกรามีอยู่เท่าไหร่นะครับเดือนกุมภาเนี่ยขายไปเท่าไหร่เดือนมีนาขายไปเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ สิ่งแรกที่พี่จะทำเลยเนี่ยพี่ก็จะเขียนหัวคอลัมน์ก่อนแล้วกันนะครับให้หัวคอลัมน์นะครับ มันตรงกับชื่อชีตนะครับให้มันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับอย่างอันนี้ 1.21 ใช่ไหมครับหัวคอลัมน์พี่จะพิมพ์ 1.21 เหมือนกันแบบนี้นะครับต่อมาก็จะเป็น 2.21 นะครับไล่ไปอย่างเงี้ยครับเรามีจนถึง 12.21 ใช่ไหมครับเราก็ดึงไปจนถึง 12.21 ประมาณนี้ซึ่งมันจะต้องเหมือนกันนะครับเวลาเราดึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ตัวนี้เป็น reference อัตโนมัติเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมาพิมพ์เปลี่ยนชีตไปเปลี่ยนชีตมานะครับพอเราได้หัวตารางแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่เราจะทำเลยก็คือเราจะทำสูตร sum if ครับเท่ากับ sum if นะครับเสร็จแล้วก็วงเล็บเปิดแล้วเราก็มาคลิกนะครับเราต้องการของเดือน 1 ปี 2021 แล้วก็มาคลิกที่ชีตเดือน 1 ปี 2021 นะครับเสร็จแล้วก็คลุมที่คอลัมน์ B อย่างนี้ครับคลุมในส่วนของรหัสสินค้า เสร็จแล้วก็ใส่ลูกน้ำครับ แล้วก็กลับมาที่ชีต summary นะครับแล้วก็มาคลิกในส่วนของรหัสสินค้านะครับเพราะเมื่อกี้เราคลุมที่รหัสสินค้าถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องใช้เป็น criteria สำคัญก็คือตัวรหัสสินค้านั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ลูกน้ำนะครับแล้วก็กลับมาที่ชีตเดือน 1 ปี 2021 แล้วก็มาคลุมในส่วนของ quantity นะครับเพราะเราต้องการจะเอายอดนี้มาบวกกันนะครับก็วิธีการใช้งานสูตร sum if ก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วพี่ก็ปิดวงเล็บครับ ก็จะได้มาแล้ว 1 ตัวนะครับอันนี้คือสูตร sum if นะครับโดยที่ไปดูเงื่อนไขจากเดือน 1 นะครับทีนี้ของเดือน 2ทำยังไงแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับทำอย่างเงี้ยเท่ากับ sum if นะครับ sum if นะครับแล้วเราก็เปิดวงเล็บนะครับแล้วก็คลิกไปคลิกไปคลิกมาคลิกไปคลิกมาแบบเมื่อกี้ทำแบบนี้นะครับทั้งหมด 12 ครั้งให้ครบ 1 ปีนะครับแต่ถ้าหากเราทำมากกว่านั้นนะครับทำเป็น 10 ปีก็คือ 120 ครั้งเนาะ ตรงนี้แหละครับคือจุดที่ไอ้เจ้าสูตร indirect เนี่ยมันจะมาช่วยเรานะครับแทนที่เราจะต้องมานั่งทำทีละเซลล์นะครับเราก็ไม่ต้องมานั่งทำทีละเซลล์เราทำทีเดียวไปเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะให้สังเกตนะครับอยากจะให้ดูข้างบนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ sum if เนี่ยชื่อชีตของเราที่เรากำลังค้นหามันคือ 1.21 ใช่ไหมครับมันมาตรงกับไอ้นี่ครับเนี่ยตรงกันเลยครับเดี๋ยวพอเราลากไปทางขวานะครับพอเราลากมาทางขวาตรงนี้ปุ๊บพี่ก็อยากให้ตรงนี้มันเปลี่ยนเป็น 2.21 นะครับพอลากไปอีกก็จะเป็น 3.21 นะครับพี่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับเราจะได้สะดวกมากขึ้นในเวลาที่เราทำงานกับข้อมูลจำนวนเยอะๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้สูตร indirect มาช่วยนะครับเดี๋ยววิธีการจะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากตั้งแต่สูตร sum if เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทบทวนกันนิดนึงนะครับ สูตร sum if จะประกอบไปด้วย 4 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของ body นะครับ ก็คือเป็น body สูตรของเรานะครับ ก็จะเป็น sum if นะครับ แล้วก็มีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของชุดข้อมูลนะครับ ที่เราต้องการจะค้นหานะครับ ซึ่งณที่นี้ตอนนี้นะครับก็คืออยู่ในชีต 1.21 นะครับ อยู่ในคอลัมน์ B ทั้งคอลัมน์เลยนะครับ เสร็จแล้วส่วนที่3นะครับก็คือส่วนเงื่อนไขของเรานะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชีต summary C4 นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นส่วนของชุดข้อมูลที่เราต้องการจะเอามาบวกกันนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็คือชีต 1.21 นะครับ แล้วก็คอลัมน์ D นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเวลาสูตร sum if มันทำงานเนี่ย มันจะมองหาไอ้เจ้าตัวนี้ครับ 1671588 เนี่ย มันจะมองหาในคอลัมน์ B นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเจอ พอมันเจอปุ๊บ มันจะเอาข้อมูลนะครับในคอลัมน์ D นะครับ มาบวกกันทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือวิธีการทำงานของสูตร sum if หลังจากที่เรารู้โครงสร้างของเจ้าตัวสูตร sum if แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาโฟกัสเฉพาะในส่วนของสูตร indirect นะครับ ซึ่งพี่ต้องการจะเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ครับอัตโนมัตินะครับ ถ้าจำกันได้เนาะ ดังนั้นนะครับ พี่ก็จะดึงเฉพาะไอ้ตัวนี้เอาออกมานะครับ แล้วก็เริ่มกันจากตรงจุดนี้เลยแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าส่วนตรงนี้นะครับที่พี่ไฮไลท์ไว้จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเลยก็คือชื่อชีต แล้วก็ตามด้วยเซลล์ที่อยู่ในชีตนั้นนั่นเองนะครับ โดยมีเครื่องหมายตกใจเป็นตัวคั่นให้มองอย่างนี้นะ พอเราเห็นภาพอย่างนี้แล้วปุ๊บ เราสามารถเอาสูตร indirect มาทำงานได้เลยครับ โดยการนะครับ มองที่จุดนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่เซลล์ E4 ถูกไหมครับ แล้วเราทำหัวตารางให้เป็นชื่อเดียวกันกับชื่อเซลล์นะครับ ชื่อมันจะเหมือนกันเลย ดังนั้นทุกครั้งที่พี่ลากนะครับ ลากไอ้ตัวนี้ไปทางขวานะครับ พี่อยากจะให้มันเปลี่ยนชีตให้พี่อัตโนมัติ โดยใช้หัวตารางเนี่ยเป็นตัวอ้างอิงเห็นไหมครับ พอพี่เปลี่ยนมาตรงนี้ปุ๊บ แทนที่มันจะไปดึงจากชีต A 1.2 นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น A 1 2.21 แทนนะครับ เอาวิธีอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ วิธีการใช้สูตร indirect นะครับ ก็คือพิมพ์เข้าไปก่อนเลยครับ indirect I N D I R E C T นะครับ indirect แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปคลิกนะครับในส่วนของช่องที่เป็นเงื่อนไขก็คือหัวตารางเรานั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ช่องนี้นะ เรามาคลิกนะครับที่ E3 เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ and ตัว and คือตัวเชื่อมประโยคถูกไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปลากไอ้ตรงนี้มานะครับจำได้ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยคือส่วนของเซลล์นะครับที่อยู่ในชีตนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ไอชีต 1.21 เนี่ยเราไม่ต้องสนใจแล้ว เพราะตอนนี้เราให้มันมองที่นี่เลย มองที่ E3 เลยนะครับ มองที่ E3 แล้วก็ค่อยไปเชื่อมกับคอลัมน์ B นะครับ ก็คือคอลัมน์ที่เราต้องการนั่นเอง แค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ฟันหนูเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันเป็นเครื่องหมายคำพูดนะครับ ไม่งั้นมันจะมองเป็นเซลล์เนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่วงเล็บปิด เสร็จแล้วครับ สูตร indirect มีแค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการเอาไอ้เจ้าเนี่ยครับ indirect e3 แล้วก็สูตรเนี่ยครับเอานะครับวิ่งเอามาใส่แทนไอ้ตัวนี้ แค่นั้นเองครับง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งจะสังเกตนะครับไอ้ส่วนของ 1.21 เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ส่วนเนาะส่วนแรกอย่างที่บอกมันคือ กลุ่มของชุดข้อมูลนะครับที่เรากำลังต้องการค้นหาเนาะกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มของชุดข้อมูลที่เราต้องการจะเอามาบวกกันในคอลัมน์ D นั่นเองนะครับ ดังนั้นคอลัมน์นี้ทำยังไงนะครับ ในส่วนของตรงนี้เราก็ทำเหมือนกันเลยครับ เราก๊อปชุดนี้มาได้ทั้งชุดเลยเอามาวางแทนนะครับ เสร็จแล้วก็แค่เปลี่ยนจาก B เป็นตัว D dog แค่นั้นเองครับ ง่ายๆแค่นี้เอง โดยหลักการแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสูตร indirect นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกัน ทีนี้เรากลับมาดูที่ไฟล์ Excel ของเรานะครับ ก็คือสูตร sum if ที่เราทำทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ จะสังเกตนะครับ เดี๋ยวพี่จะดับเบิลคลิกเข้าไปให้เห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวพี่ขยายด้วยดีกว่านะครับ เอาชัดๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะดับเบิลคลิกเข้าไปจะเห็นว่านะครับ ในส่วนของสูตร sum if นะครับ แบ่งเป็น 4 ส่วนเหมือนที่เราเรียนกันเมื่อสักครู่นะครับ แบ่งแบบนี้นะครับออกมาเป็น 4 ส่วนนะครับ ก็จะเห็นว่า 4 ส่วนนี้ประกอบไปด้วยนะครับ ตอนที่1เนี่ยจะเป็นตอน body สูตรนะครับ แล้วก็ส่วนที่2นะครับจะเป็นส่วนของชุดข้อมูลนะครับที่เรากำลังค้นหานะครับ แล้วก็ ส่วนที่3นะครับจะเป็นส่วนของข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เป็นแหล่งอ้างอิงนะครับ เสร็จแล้วส่วนสุดท้ายนะครับก็คือชุดข้อมูลที่เราต้องการเอามาบวกกันนะครับ สูตร sum if จะอ่านอย่างนี้นะครับ ให้ sum if ข้อมูลนะครับที่มันมีค่าเหมือนกับ summary C4 นะครับก็คือเซลล์นี้นะครับ ให้หาในคอลัมน์ B จากชีตที่ชื่อว่า 1.21 ก็คือชีตนี้นะครับชีตที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ถ้าหาเจอนะครับ ให้เอาข้อมูลจากคอลัมน์ D นะครับที่อยู่ในชีตเดียวกันเนี้ย 1.21 เนี้ยเอามาบวกกันให้หมดนะครับ นี่คือวิธีการทำงานของสูตร sum if ดังนั้น วันนี้นะครับเรากำลังเรียนกันเรื่องสูตร indirect นะครับ ก็คือเราต้องการจะให้ไอ้ตัวนี้พี่คุมตรงนี้นะครับ ให้ตัวนี้มันเปลี่ยนค่าให้อัตโนมัตินะครับ ทุกครั้งที่เราลากไปทางขวา พอเราลากไปทางขวาแล้วปุ๊บมันจะเปลี่ยนจาก 1.21 นะครับ ลากมัน 1 ตัวก็จะเป็น 2.21 ลากไปทางขวาอีกก็จะเป็น 3.21 4.21 5.21 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ต่อให้มีเป็น 100 เดือนนะครับ เราก็ทำได้แบบสบายๆ แค่ทำสูตรเพียงครั้งเดียวเองนะครับอ่ะ วิธีการนะครับ คุมนะครับในส่วนของฟันหนูที่เป็นซี่เดียวตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นตัวบ่งบอกชื่อชีตเนี่ยลบออกไปเลยครับ และพิมพ์สูตรเข้าไปครับ INDIRECT ครับ indirect นะครับ เสร็จแล้ววงเล็บเปิดนะครับ แล้วเราก็ไปคลิกนะครับ ที่เซลล์อ้างอิงของเราก็คือ 1.21 เห็นไหมครับ ตัวนี้นะ เซลล์นี้นะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องหมาย and ครับ แล้วเราก็ใส่ฟันหนูนะครับ ข้างหน้ากับข้างหลังส่วนที่เป็นเซลล์นะครับ ที่เป็นเซลล์อ้างอิงของเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นเวลาสูตร Excel เขาอ่านเนี่ยเขาจะอ่านอย่างนี้นะครับ indirect e3 นะครับ indirect e3 เนี่ยเขาจะอ่านเป็นชื่อชีตนะครับ ชื่อชีตว่า 1.21 นะครับ แล้วก็ and b ถึง b ก็คือเซลล์ b ถึง b นะครับ จาก ชีต 1.21 นั่นเองนะครับ แล้วเวลาเราลากไปทางขวา พอเราลากไปทางขวาปุ๊บ ไอ้เจ้านี่ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็น F3 ถูกไหมครับ พอเปลี่ยนเป็น F3 ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนจาก 1.21 ก็จะเปลี่ยนเป็น 2.21 นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ ด้านหน้าเราเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ด้านหลังเนี่ยทำสูตรเหมือนกันเลยนะครับ เงื่อนไขเหมือนกันทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากตัว B เนี่ยเป็นตัว D เท่านั้นเองนะครับพี่ก๊อปมาเลยแล้วกันเนาะ ก๊อปมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็ลบอันเก่าทิ้งไปเลยครับ ลบปั้งก็ให้นะครับ แล้วก็วางอันใหม่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนจากตัว B เป็นตัว D แค่นี้เองเรียบร้อยครับ สูตร indirect จริงๆ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะครับ เวลาเราทำสูตรที่มันมีข้อมูลเยอะๆแบบนี้นะครับ ก็เช็คนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรา indirect อยู่ที่ E3 นะครับ E3 คือตัวนี้นะครับ เวลาที่เราลากไปทางขวา มันจะเปลี่ยนเป็น F3 G3 H3 ถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้ 3 จะอยู่ที่เดิม แต่ E F G มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ดังนั้นตัว E เนี่ยเราจะไม่ล็อกนะครับ เราจะล็อกเฉพาะเลข 3 อย่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเราลากไปทางขวาเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น E F G H I แต่เวลาเราลากลงมันจะไม่เปลี่ยนนะครับ มันจะยังคงอยู่ที่หัวตารางเหมือนเดิมนะครับ เพราะช่อง 3 เราถูกล็อกไว้แล้วเห็นไหมครับ ต่อมานะครับตัว B นะครับ เวลาเราลากไปทางขวาเนี่ยไอเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเป็น C เป็น E เป็น F ไปเรื่อย เราไม่ต้องการให้มันเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ชีตไหนเนี่ยเงื่อนไขของเราจะอยู่ที่คอลัมน์ B เสมอนะครับ ทุกๆชีตตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นเราจะล็อกไว้ทั้งคู่เลยครับ ล็อกตัว B ไว้ให้เรียบร้อยเรียบร้อยครับ ต่อมานะครับ summary C4 C4 คือตัวไหนคือตัวนี้นะครับ เวลาเราลากไปทางขวาเราไม่อยากให้มันเลื่อนตามถูกไหมครับ เราอยากล็อกมันไว้ที่คอลัมน์ C นี่แหละ แต่เวลาเราลากลงเราอยากให้มันเปลี่ยนเป็น C4 C5 C6 C7 ดังนั้นนะครับตัวที่จะถูกล็อกคือตัว C ถูกไหมครับ 5 6 7 เนี่ยเราให้เปลี่ยนได้ ดังนั้นเราไปล็อกตัว C ครับ ถ้าเราเข้าใจตรงจุดนี้นะครับ มันก็สามารถเอามาใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างหน้ากับข้างหลังจริงๆมันเหมือนกันนะครับ เราลอกไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ string ไว้นะครับ แล้วก็ string ที่ข้างหน้าตัว D ทั้งคู่แบบนี้นะครับทีนี้เราลืมอะไรไหมครับ ตอนนี้เราลืมใส่วงเล็บปิดเราใส่วงเล็บปิดด้วยนะครับ ใส่วงเล็บปิดไว้ที่หน้าหลังเลยนะครับ นับนะครับ วงเล็บเปิด 1 อัน 2 อันนะครับ 3 อัน แสดงว่าวงเล็บปิดก็ต้องมี 3 อันนะครับ 1 อัน 2 อัน 3 อัน ครบนะครับ ครบแล้วกด enter เรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับเราก็สามารถที่จะลูดไปได้เลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็ลากมันลงมาข้างล่างให้หมด ทีเดียวเลย เห็นไหมครับ ต่อให้มีเป็น 10 ปีนะครับ 10 ปีก็เท่ากับ 120 คอลัมน์อย่างนี้นะครับ แต่ที่เราจะนั่งทำสูตรทีละอันทีละอัน 120 ครั้งเนาะ เราใช้วิธีการใช้สูตร indirect มันง่ายแล้วก็เร็วกว่ากันเยอะนะครับ และที่สำคัญถูกต้องแน่นอนนะครับ ก็สำหรับน้องๆนะครับ หากชอบใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ